ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมเศรษฐีอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ได้มีอีเวนต์นะครับผมกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรกันนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ซึ่งในอีเวนต์วันนี้นะครับผมก็ได้มี เจ้าตัวของการ์ดตัวละครนะครับผมเข้ามาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งการ์ดที่เข้ามาใหม่ก็คือการ์ดใบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ดาตาญังนะครับผม ซึ่งความสามารถจะเป็นอะไรกันนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านกันดูนะครับผม ซึ่งในความสามารถแรกนะครับผมก็เมื่อเริ่มต้นเกมขึ้นมานะครับผมเรานะครับผม จะได้รับ marble นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายค่าผ่านทางคูณสิบนะครับผม ก็จะสามารถสร้างแลนด์มาร์คได้ทันทีนะครับผม ความสามารถก็เหมือนกับพระสุนทรเลยนะครับผม ส่วนความสามารถที่สองนะครับผมก็คือนะครับ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับผมก็จะสามารถอัญเชิญนะครับตาของ ดาตาญังนะครับผม ก็จะมี item ขึ้นมานะครับผมเรียกได้หนึ่งชิ้นนะครับผมก็ความสามารถคล้ายๆกับริกะหรือว่าริโกะนั่นเองนะครับผม อ่ะนี่นะครับผมคล้ายๆกับความสามารถของริโกะเลยนะครับผม ที่เมื่อเริ่มต้น turn นะครับผมก็จะสามารถเลือกรับ item ได้หนึ่งอย่างนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการได้รับกันบ้างกันนะครับ อ่าซึ่งการที่จะได้ตัวละครใบนี้มานะครับผม นี่นะครับผมเราต้องสะสมนี่นะครับผม หมวกของดาตาญังนะครับผม S สองใบนะครับผม ซึ่งการที่เราจะได้การ์ดหมวกของดาตาญัง S มานะครับผม เราต้องสะสมนี่นะครับผม ขนนกของดาตาญังนะครับผม A นะครับผมแล้วก็ ดาบของดาตาญังนะครับ แล้วก็อ่า pattern ของ ดาตาญังนะครับผม ก็ต้องสะสมอย่างละสามใบเลยนะครับผมถึงจะสามารถนำมาแลกหมวก S ของดาตาญังได้หนึ่งใบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการส่วนของการเล่นกันบ้างนะครับผมก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม เมื่อเราชนะในแบบต่างๆนะครับผมเราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งในอีเวนต์นี้นะครับผมก็เป็นอีเวนต์การซื้อแพ็กการ์ดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมมีเพชรอยู่แปดร้อยเพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่ะเริ่มซื้อกันเลยนะครับผมมาดูกันที่แพ็คแรกเลยนะครับผม ดูดูครับผมโอ้โหได้ดาบมาหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็อ่าเป็นขนนกนะครับผม ถ้าเปิดได้การ์ดดาตาญัง S บวกเลยนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผม โอเคครับ เปิดต่อไปนะครับผม ฟึบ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 อือหือ ก็ออกยากพอสมควรเลยนะครับผม เปิดกันต่อนะครับผม โอ้ดาบมาเพียบเลยนะครับผม ก็นะครับผมสำหรับที่ผมคิดดูนะครับผมการ์ดที่ออกยากที่สุดนะครับผมก็ จะเป็นนี่นะครับผม pattern ของดาตาญังนะครับผม ซึ่งแปดร้อยเพชรนะครับผมผมได้มาแค่อ่าใบเดียวเองนะครับผม ซึ่งอย่างอื่นผมครบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม มีแค่ pattern ของดาตาญังนะครับผมอีกห้าใบเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดหาจากอ่าแพ็กการ์ดแถมกันดูนะครับผม น่าจะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กการ์ดแถมกันก่อนนะครับผม เปิดไปเลยนะครับ ขนนกนะครับผม อ่าขนนกอีกแล้วนะครับผม ขนนกครับ การ์ดที่ออกง่ายที่สุดก็คือขนนกนะครับผมลองมาก็เป็นดาบนะครับผม ส่วน pattern ของดาตาญังนะครับผมก็ อ่าออกยากเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดอ่าใครที่มีเพชรเยอะๆนะครับผมก็ ผมคิดว่าก็น่าจะปิดอีเวนต์นี้ได้ไม่ยากเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์การรวมกันบ้างนะครับผม อ่านี่นะครับผมก็ สามารถนำมารวมได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอ่าลองรวมกันดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใช้นี่นะครับผมขนนกนะครับผม อ่ารวมไปเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็นะก็มีโอกาสที่จะอ่า ออกมาเป็นการ์ดวัตถุดิบได้เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผมอัปเกรดไปนะครับ อ่านี่นะครับผมก็สามารถรวมไปเป็นหมวก S ได้เลยนะครับผมแล้วก็ อ่ามีตัวละครตามนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารวมกันดูนะครับผม ผมว่าระบบเกมน่าจะฟิกอีกแล้วนะครับผมก็น่าจะออกมาเป็นเจ้าตัวกระต่ายไม่ก็ อ่าเจ้าตัวสามตัวท้ายนี่นะครับผม อ่าผมว่าน่าจะออกเป็นนักลอบสังหารเหมยนะครับผมหรือไม่ก็กระต่ายน้อยโรมี่นะครับโอ้โห บาเดียวองโรสีทองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารวมกันเลยนะครับ อ่ารวมไปเลยครับผม อ่านี่ไงครับผมว่าแล้วนะครับ เกมมันล็อกนะครับผม ก็โอเคนะครับผมประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมผมก็มารีวิวให้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเพชรเยอะนะครับผมก็ ลองมาหาดูได้นะครับผมแต่ว่า ความสามารถของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ มีความสามารถคล้ายกับ พระสุนทรนะครับผมแล้วก็ลิโกะลิกะนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าคนไหนนะครับชอบนะครับผมก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามมาด้วยนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ในอีเวนต์ต่อไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ